ให้ถามฝากบอกหน่อยนะ
ลดความอ้วน
ลดความอ้วนแต่เดี๋ยวเปลี่ยนกางเกงร่างเกงนี้มันทำให้ดูผอมอะ
มันแนวตรงไง
จริงนะคะเกี่ยวไหมไปดูน้องญาญ่าไปดูความน่ารักของน้องญาญ่านะคะแล้วก็ไปดูภาพบรรยากาศจากงาน
ค่ะ
P and G ค่ะไปดูเลยค่ะ
ค่ะ
สวัสดีสาวแพนทีน
ใช่ค่ะ
ค่ะวันนี้มาโชว์ผมสวยดูหน่อย
นี่ฟุช
ที่สำคัญเนี่ยวันนี้มาเจอแฟนๆด้วยรู้สึกไงบ้างคะ
ดีค่ะก็ไม่ได้ไม่ได้ออกงานนานมากแล้วค่ะเพราะ ปั่นดาวเรืองอยู่ค่ะตอนนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้ว
ค่ะซึ่งวันนี้มาเจอแฟนๆแล้วก็มาโชว์ผมสวยด้วยมาเล่นเกมเป็นไงบ้างคะแฟนๆญาญ่า
น่ารักน่ารักมากค่ะก็ แฟนๆคลับทุกคนเขาก็แบบเต็มที่กันมากเลยค่ะบอกให้สะบัดผมก็สะบัดบอกให้แบบเต้นก็เต้นคือทุกคนเต็มที่มาก
เมื่อกี้เห็นอยู่สะบัดนึกว่าเป็นชาวล็อก ไม่ได้ออกงานอีเวนต์นานเนาะเป็นไงคิดถึงไหมคะ
คิดถึงค่ะขึ้นไปแล้วแบบพูดแบบผิดผิดถูกถูกๆกับลิ้นรัวนิดนึง
ค่ะแล้วก็เพิ่งทราบว่าจริงๆน้องเพิ่งเคยมาที่นี่ครั้งแรกเลย
เป็นครั้งแรกที่มา Terminal ยี่สิบเอ็ด
บ้านตัวเองอยู่แถวนี้นี่
บ้านอยู่แถวนี้ค่ะแต่รถติดเลยแบบไม่ได้มา
ค่ะเป็นไงบ้างคะห้างตื่นตาตื่นใจ
โอเคค่ะหลายชั้นมาก งงนิดนึงหลงนิดนึงค่ะ
แต่น้องญาญ่าอ้วนขึ้นนิดนึงเนาะ
นิดนึงค่ะ
เพราะว่าตั้งใจมาอยากอ้วนขึ้นนิดนึง ถ่ายละครเนาะจะได้มีแรง
ใช่แบบร้อนมากเลยค่ะช่วงนี้คือร้อนร้อนหนาวหนาว
ค่ะก็เลย
ไม่มีอะไรทำ <laughs> ฝนตกก็แบบ <laughs> ฝนตกถ่ายไม่ได้ก็จะแบบชวนกันทำอาหารชวนกันกินในกองอะค่ะ
กับพี่ปอทฤษฎี
ใช่
พูดถึงละครก่อนได้ค่ะว่าแว่วๆอาจจะมีคิวต่อจากคุณชาย
ใช่ค่ะก็มีคิว on air หลังจากเรื่องสุดท้ายของสุภาพบุรุษจุฑาเทพ
ตื่นเต้นไหมคะถ่ายมานาน
โอ้ยตื่นเต้นมากตื่นเต้นมากๆจริงๆค่ะเพราะว่า เป็นละครที่แบบ นักแสดงแน่นมากก็น่าจะสนุกอยู่ค่ะอยากให้คนดูเยอะ
สำคัญจะได้เห็นลุคใหม่ญาญ่าด้วย
ๆโอ้หนูแมนมากหล่อมากเลยค่ะนี่
แต่ไม่ได้เป็นทอมบอยเนาะ
<laughs> ไม่ได้เป็นทอมบอยค่ะแค่เป็นแบบผู้หญิงที่ค่อนข้าง ปิดกลั้นตัวเองเลยทำตัวห้าวๆอยากให้ดูเหมือนกันค่ะ
อยากดูแล้วเนาะ อ่าล่าสุดพี่ณเดชน์ไม่สบายน้องญาญ่าทราบข่าวไหมคะ
ปวดหลังวันนั้นไปถ่ายละครด้วยกันค่ะก็แบบว่าจะลุกออกจากเก้าอี้ได้ก็ สงสารอยู่เหมือนกันค่ะเพราะว่าแบบทำงานเราต้องลำบากเพราะว่าจะเหนื่อยกว่าเดิมแต่ว่าพี่เขาก็ตั้งใจออกกำลังกายไปนิดนึง <laughs> แต่
เป็นเป็นห่วงอยู่
ก็เป็นห่วงอยู่ค่ะแต่ก็แฟนๆทุกคนอย่าลืมให้กำลังใจพี่ณเดชน์
หลายคนเป็นห่วงพี่ณเดชน์อะว่าแบบว่าจะเจ็บหนักเพราะตอนแรกข่าวมาบอกกระดูกหักเลยค่ะ
ไม่
ญาญ่า
ไม่ไม่น่าจะถึงกระดูกหักค่ะแต่ก็แบบ ทรมานที่ถ้าถ้าจะต้องเท่าที่หนูสังเกตนะคะเหมือนแบบทรมานตอนนี้ต้องขยับเยอะอะค่ะ
ไม่เกี่ยวกับพี่ณเดชน์อ้วนเนาะ
พี่ณเดชน์ผอมพี่ณเดชน์ผอมลงไปเยอะเลยนะคะแบบมีแต่กล้ามเป็นมัดๆเลย
ตัวเองดูแลพี่ณเดชน์ยังไงบ้างคะ ช่วยพยุง
แบบผลักให้ล้มเลยไม่ล้อเล่นค่ะ <laughs> นะคะก็ ถ้าต้องการก็จะแบบช่วยช่วยอยู่ค่ะ เพราะเขายืนหลังตรงก็ไม่ค่อยได้
เป็นพยาบาลส่วนตัว
หนูก็ยังหนูยังไม่ได้เจอนะคะ เจอแค่ที่ถ่ายละครค่ะ ก็แบบ ก็ช่วยช่วยกันไปค่ะ
อ่าแฟนคลับ เอ็น วาย รอว่าจะมีงานคู่กันอีกไหมคะ
อืมน่าน่าจะมีเร็วๆนี้ค่ะ มีงานพรีเซนเตอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ เอ่อรอยรักหักเหลี่ยมตะวัน แล้วก็รอยฝันตะวันเดือดค่ะ ตอนนี้ก็ แบบถ่ายกันทุกอาทิตย์เลย
อ่าท้ายสุดฝากถึงแฟนๆญาญ่าหน่อยค่ะเป็นห่วงรอคอยผลงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะก็เอ่ม เร็วๆนี้นะคะ ดาวเรืองก็จะ on air แล้ว on air แล้วค่ะ ก็อย่าลืมดูแล้วก็ให้กำลังใจกันด้วยค่ะ
นิดนึงพี่งานที่ระยองอะค่ะที่ตัวเองไปแล้วใส่ชุดสวยมากเลยกับพี่ณเดชน์เป็นไงบ้างแฟนคลับฝากมาถาม
อ๋อ
วันนั้นเขาบอกว่าฟินไม่ได้ฝาก
เอ่ม เป็นเอ่มเป็นเปิดตัวห้างใหม่ที่ระยองอะค่ะ ก็แต่งตัวเป็นแบบ ญี่ปุ่นชุดยาวมาก ก็เอ่มควงเดินลงค่ะ
เขาแต่ว่าเหมือนแบบแต่งงานแบบ โกโบริ <laughs> อะไร
No ไม่ถึงขนาดนั้นค่ะ ก็เหมือนเอ่มเขาอธิบายว่าเป็น like เอ่อเพื่อให้ ห้างอันนี้มีแต่โชค มีแต่แบบเงินเข้าอะไรใช่ค่ะ
เฮงๆอ่ะ
ก็เลยต้องแต่งตัวสวยๆ แล้วก็เดินรอบห้าง
หวานกันนิดนึง
นิดนึงค่ะ เพื่อที่จะได้เข้ากับธีม
ตามน้องญาญ่าเนาะ
ค่ะฝากด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ถ่ายกับญาญ่าเลย
อืม
ก็ต้องใช้ให้เหมาะกับสภาพผมในช่วงนั้นๆนะคะก็แนะนำเลยสำหรับ
ถูกต้องแบบนี้เลย
Total Damage Care เนาะให้สาวๆได้เลือกใช้กันทีนี้วันนี้
ครับ
เรามีการมอบของรางวัลด้วยเริ่มจากจากของชิ้นเล็กๆก่อนดีกว่าอ่า
โอ้ นะฮะ
ขอคูปองนิดนึง
ครับผมซึ่งรางวัลของเราก็จะมีด้วยกัน
ใส่ในกล่องรับชิ้นส่วนสีขาวของเรามาดีไหม ดีไหมเอาเอาใส่ในกล่องรับชิ้นส่วนของเรามาดีไหม
นั่นแหละฮะ
โอเคโอเค
ใช่ค่ะ
เอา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 นั่นออก โอเคโอเค
ซึ่งสิทธิ์ซึ่งสิทธิ์ตรงนี้นะฮะน้องญาญ่าสำหรับ
ให้ยาวกัน
หลายท่านเลยนะครับได้มีการซื้อสินค้าครบสองร้อยเก้าสิบเก้า
จ้า เราจะเลือกมาสี่ท่านนะคะซึ่งเป็นผู้โชคดีได้ช้อปปิ้งสินค้าของเรา
ครับ
ครบสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทอ่าหมายเลขหนึ่งก่อนเลยหลับตาห้ามดูนะ
ครับผม อ่า
อ๋อห้ามดูนะ เนี่ยห้ามดูอย่างนี้เลย หมายเลขหนึ่งค่ะเป็น
ครับผม
สามสิบเอ็ด
หมายเลข ชูมือ
ใครล่ะแอบดูชื่อก่อนใช่เพราะว่าเดี๋ยวต้องเซ็นชื่อตอนรับของเนาะ
ครับ อึ๊บ ใช่แล้ว
อ่ะ
อุ้ย
ต่อไปคนที่สาม
เลขที่หนึ่งเลยค่ะ
number one
number one ค่ะ
ครับผมผู้โชคดี
อุ้ย <laughs>
ไม่ได้เตรียมหัวใจ เพื่อมาเสียน้ำตา คำร่ำลา คำสุดท้า แค่หวังอาจมีสักวันที่ฉันชื่นใจ ได้ฟังอะไรที่จริงสักครั้ง ก็ยังดี ไม่เคยคิดเลยเรื่องจริงที่ฉันหวังให้มี ได้ว่า วันนี้จะทำ ฝนนั้นเข้าอีกแล้ว เมฆหมอกเมฆแล้วคลอคลุมครึมไป ฉันจะลงได้ที่ไหน แต่เธอนั้นเดินจากไปมันถูกบังคับให้เปียกตลอดมา ต้องติดอยู่ในฤดูฤดูอะไรนะ ตกอยู่ในห่วงความรักที่มันเลวความเศร้าลำพัง ยังเฝ้าคอยเติม จน เริ่มไม่ไหว ไปแค่ไหนก็อดทนเพื่อถึงในวันหนึ่งที่มันเป็นของเรา ต่อให้นานเพียงใดรักแท้ก็ยังคงเป็นรักแท้ ไม่มีวันที่แปรหรือน้อยลงไปถ้ารักกันจริง ถึงแม้บางครั้งชีวิตต้องเจออะไรกระหน่ำแต่ก็ไม่เคยทำให้รักเราเปลี่ยนแปลงไป ฉันรักเธออย่างไรก็รักไม่เปลี่ยนใจเลย จะหยุดใจลงเอ่ยที่เธอคนเดียวจนตายโอเคโอเค เดี๋ยวเราจะมีช่วงท้ายด้วยยังไม่หมดแค่นี้แต่ว่าตอนนี้
ใช่ พูดเลยว่าวันนี้ไม่ธรรมดา
ครับผม
มา P and G ทั้งที
เรามีโชว์เด็ดๆเต็มๆแน่นอน
มาคู่ด้วยโอ้โหเด็ดมากจริงๆ
นะครับ
ดูจากการแต่งตัวมาคล้ายกันต่างแค่สีอย่างเดียว
พี่แก้มจริงๆแล้วจริงๆแล้วเนี่ยสีของของผลิตภัณฑ์วันนี้เนี่ย
ว่า จะเล่นเลยใช่ไหม
เล่นเลยเล่นเลยเขาบอกว่าให้แต่งเป็นสีครีมครีมขาวๆผมก็เนี่ยอ่ะมีครีมครีมหน่อยมีทองทองหน่อยเหลืองๆหน่อยพี่แก้มมาขาวดำเลยอ่ะ
อ่า ขาว อ่าอ่า
ขาวดำอ่ะไม่เข้าธีมอ่ะ
สีผิวพี่สีครีมค่ะ ครีมครีมคาราเมลไม่ด้วย
คุณพระ
ไม่ธรรมดานะ